อ่ะผู้กำกับว่าไงบ้าง
ครับก็ดีครับครั้งนี้เราก็เหมือนกับตั้งใจทำให้สนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นกับซีซั่นที่แล้วครับ
ค่ะ โทษนะคะถามแบบตามกระแสข่าวมันไปพาดพิงอะไรใครยังไงบ้างเอ่ยคะ
โอ้ไม่ได้มีนะครับคือเรื่องมันจะถูกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆตัวละครต่างๆแล้วก็ วิธีการที่เราจะเล่าเรื่องฮะมันเป็นการเหมือนกับจำลองในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เราพยายามจะใส่ความเป็นการเมืองท้องถิ่นเข้าไปบวกกับพุทธศาสนาครับมันก็เลยทำให้เราได้วิธีการเล่าในการทำพุทธพาณิชย์ในแบบเป็นเวอร์ชันในซีซั่น2นี้ครับ
ครับ
โดนัทยิ้มอ่ะ
ยิ้มว่าเห็นด้วยแล้วเขาพูดจาถูกต้องมากๆเลยเขาพูดดีมากเขาพูดถูกต้องเลยค่ะ
เขาสอง เขาสองเบาๆเนาะ
ใช่พยายามอยู่เงียบๆอย่าถามอะไรเยอะนะคะ
ถ้าให้แบบ recap สั้นๆว่าภาคสองมันมีเรื่องต่อยังไงใครมีพัฒนาการอะไรบ้าง อาจจะตัวแทน
ฮะหมายถึงว่าถ้ามันต่อกันยังไงใช่ไหม
พีท
เอาค่ะ
ครับรอบที่แล้วถ้าตั้งแต่ซีซั่น1ใช่ไหมครับแก๊งวินเดียเกมเนี่ยนะครับเริ่มจากการที่ต้องใช้หนี้50 ล้านทีนี้ก็เข้ามาชุบตัวในวัดฮะหวังจะใช้หนี้สุดท้ายเรื่องเลยเถิดไปกันใหญ่ลากพระดลมาเจอพระเอกชัยสุดท้ายมาจบที่เจอสจเอที่บังคับว่าพวกเขาอ่ะต้องทำงานให้สจเอทีนี้ก็เลยเป็นที่มาต่อของภาค2ว่าเนี่ยแหละเราต้องมาทำงานต่อให้กับสจเอ
ใช่ครับแล้วก็ภาคนี้มันก็จะลึกไปมากกว่าเดิมคืออย่างภาคแรกมันคือเหมือนเป็นแค่สตาร์ทอัพที่เราติดหนี้เนาะแต่ว่าภาคเนี้ย
ดี
ใช่
มันจะมีเรื่องของความเป็นความตายเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องของศาสนากับตัวการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ค่ะทางพี่ปาล์มก็รู้สึกเลยเรื่อง
ครับ
ภาคสองสึกแล้ว
ครับก็ถ้าตามเรื่องก็คือว่ามีใจที่อยากจะเปิดเผยความจริงแล้วก็อยากมาลองทบทวนเขาเรียกว่าบทเรียนที่เรียนมาจากการเป็นพระแล้วก็แบบดูซิว่ามันใช้ในโลกจริงได้เปล่าครับมันก็เป็นคำถามของตัวละครที่เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลองดูดิมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมันก็เลยเกิด
ชีวิตจริงก็มีพระสึกพระอะไร
ถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็ ถ้าในตัวละครก็เข้าใจนะ <laughs> สึกเถอะถ้ามันแบบทำไม่ดีก็ต้องสึกสิ
นี่บอกใคร
บอก ลอยๆใช่ไหม
พูดไปงั้น
พูดไปงั้นไม่แต่นี่คือตามตัวละครคือเขาแบบเฮ้ยคุณไปบอกรักข้างกุฏิแล้วอะ แล้ว มันจะมีใจที่แบบยังไงอ๋อจะไม่ปลงอาบัติแล้วก็กลับไปอยู่ในที่เหลืองต่อมันไม่ได้
เรื่องจริงเขาไม่เกิด
ไปคืน
ก็มากกว่าเขื่อนก็มีนะฮะ
เบาหน่อย
ครับ
แอนลี่
ครับ
แบบพัฒนาการมาก
ค่ะก็รู้สึกว่าซีซั่น2ได้เห็นเดีย แบบ independent มากขึ้นค่ะยังไม่อยากเล่าเยอะแต่ว่าก็จริงๆ buddy buddy กับพี่ดนเนี่ยแหละค่ะก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของเขาว่าเป็นยังไงมันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากรอดูด้วย
เราได้ยินคำหยาบคายกี่ครั้ง
เฮ้ยจริงๆไม่ค่อยนะ
ล้น
เฮ้ย
ซีซั่นนี้น้อย
ไม่ค่อยซีซั่นนี้น้อยมากค่ะ
ซีซั่นนี้น้อยซีซั่นนี้น้อยน้อย
น้อยเหรอ
น้อย
น้อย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 
น้อยมากแบบ
น้อย
ผมก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เยอะเหมือนเดิมนะ
เขาไม่อยู่กับสองคนนี้ก็แบบ
ใช
ใช่อัน
พูดจาไพเราะ
่
นี้แบบ
ขึ้นไง
ที่พูด
ใช่น่ารัก
อ๋อ
ไม่พอนี่เหมือนเดิมนี่คือตัวละครหรือตัวจริง
ตัวละครครับ
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือแต่ก็มีเป็นสีสันใหม่
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าโตขึ้นเนาะแล้วก็แบบเลือกเส้นทางของตัวเองอะ
ๆพระเพชร ครับค่ะเรื่องก็เป็นพระเอกชัย
ครับ
ค่ะยังไงคะ
ก็สืบเนื่องมาจากภาคหนึ่งเลยครับเพราะเหตุการณ์มันก็จะเล่าต่ออย่างที่เพื่อนๆเล่ากันไปครับว่าจากเขาที่แบบอยากใหญ่โตเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองขาตอนนี้เขาก็แบบมาร่วมมือกับสจเอนะครับลากไปวัดประจำจังหวัดที่แบบเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบเป็นพระที่แสวงหาอำนาจให้ตัวเอง ครับมันเป็นรูปแบบนั้น
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นในส่วนไหน
ครับผมไม่ทราบครับไม่ได้ค่อยติดตามครับผมติดตามจากสาธุครับ
นี่
ถามผู้กำกับดีกว่าค่ะว่ามันมีข่าวเนาะเขาก็บอกว่าแบบพอดีที่เราทำพอดีมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระ
ครับ อืม ครับ ครับ
ปีนี้ข่าวพระก็ดังมากอะไรเงี้ยมันมีแบบการปรับบทอะไรให้มันเข้าอะไร
อืม เฮ้ยพอได้ข่าวปุ๊บผมก็โทรหาทุกคนเลยครับเฮ้ยเรามาถ่ายกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยมาเขียนบทกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยตัดต่อกันใหม่ดีกว่าแล้วก็ทำกันวันเดียวครับ พูดเล่นครับทำไม่ได้ เราถ่ายกันเสร็จตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วฮะคือบทมันถูกพัฒนากันตั้งแต่ตอนที่สาธุซีซั่นแรกเพิ่ง launch เลยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี
ใช่ ใช่ อืม
potential เราเลยพัฒนาในซีซั่น2กันดีกว่าแล้วก็ถูกประกาศไปที่เราเห็นกันในช่วงที่ Netflix เขา announce ว่ามีซีซั่น2แล้วฮะจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มพัฒนาบทกันแล้วบทก็เสร็จประมาณช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาคมของปี
ปีที่แล้ว
ที่แล้วครับใช่ฮะแล้วเราก็ปิดกล้องกันเดือนกุมภาครับซึ่งในสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นเราก็เหมือนกับไม่สามารถไปแก้อะไรได้แล้วแหละแต่ว่าวิธีการเล่าของเรากับเรื่องราวของเรามันคนละทิศทางกันเลยฮะมันเป็นวิธีการที่เราจะต้อง
ใช่ใช่ใช่
ผสมเอารสชาติของสีสันของพุทธพาณิชย์เนี่ยแต่มันก็ยัง based on entertainment ที่เราอยากจะให้ทุกคนสนุกกับมันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนกับ boundary บางอย่างในการที่จะนำเสนอนะครับ
คือตอนภาคแรกอะนะคะกระแสข่าวในแวดวงมันอาจจะไม่แรงขนาดนี้แต่เราก็โดนแบบ แต่อะไรคนว่าแบบโอ้ยไปตีแผ่ไปว่าอะไรวงการ
ครับ
ครับ
อืม
ก่อนอันนี้
ผมว่าเราไม่ได้ตีแผ่ฮะเราแค่อยากจะเล่าเรื่องขึ้นมาเฉยๆหนึ่งเรื่องแล้วผมว่ามันก็คือเรื่องจริงที่มันมีอยู่ในสังคมทุกคนรู้ใครๆก็รู้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพูดเนาะเพราะว่าการจะแก้ปัญหามันต้องตั้งคำถามเราแค่มาช่วยตั้งคำถามแค่นั้นเอง
อืม ใช่เพราะว่าเจตนาของเราไม่ได้ต้องการจะตีแผ่ไม่ต้องการจะไปจัดในทุกๆสิ่งว่ามันคือขาวเป็นดำเรากำลังเล่าสมมติใน
อืม ครับ
character ของตัวละครที่เขาไปเจอเผชิญสถานการณ์ต่างๆในการเอาตัวรอดของเขา
อืม ครับแต่มันแค่เชื่อมโยงกับเรื่องจริงได้แค่นั้นเอง
คิดว่าคนดูจะได้สัก8 ตอนได้อะไรบ้างคะ
ก็
อะไรความสนุก
ครับ
แหละ แล้วก็ในเรื่องความเข้มข้นของวิธีการเอาตัวรอดของเขาโดยใช้ เหมือนกับที่เราเห็นในตัวอย่างนะก็คือเหมือนกับต้นโพเงินต้นโพทองที่ใหญ่สุดในโลกในการระดมทุนนี่แหละว่าเขาจะสามารถทำเงินได้ถึงเป้าหมายของ mission ของสจเอได้ยังไง แล้วก็เขาจะสามารถเอาชนะเดิมพันที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือลุ้นให้กับตัวละครเนาะ
ใช่ครับ ก็นอกจากนั้นผมคิดว่ามันก็คงยังคงเหมือนซีซั่นที่แล้วแหละครับ เราก็ ยังอยากพูดในสิ่งที่เราควรพูดว่า ศาสนาไม่ได้ตัวมันเองไม่ได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่บุคคล เรื่องนี้เราก็อยากจะเล่าต่อผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคนดูที่ต้องช่วยๆกันว่าเออมีจริงไหมเรื่องแบบนี้
ไหนๆก็อยู่ครบถามห่วงไว้ก่อนค่ะว่าพอฉายไปแล้วมันจะมีกระแสดราม่ามาเขา ไว้ก่อน
ครับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับผมคิดว่าถ้ามันมีการตั้งคำถามแปลว่าจะมีการแก้ไขซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องมี บทสนทนาเรื่องนี้กันเราไม่สามารถทำให้ทุกคนคล้อยตามได้ แล้วผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่สังคมจะต้องคล้อยตามควรจะตั้งคำถามกัน อย่างน้อยมันก็ทำให้เกิดผลที่ดีในอนาคตได้ใช่ไหม
ค่ะ มีอะไรอยากนำเสนอไหมคะความน่าสนใจฉากกระจีอะไร
จริงๆความน่าสนใจของเราอยากให้ติดตามนอกจากตัวละครหลักของเราที่เราเคยเห็นในซีซั่น1แล้วครับ ก็อยากให้ติดตามตัวละครต่างๆ ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นหมอเหน่งโจอี้ภูวสิทธิ์ที่แต้งอีสานรัศมีโซ
ครับ ครับ
แล้วก็แบรี่พายก็จะได้เห็นเขาในบทบาทใหม่ ๆ กัน แล้วก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจมาก
ครับ
ตัว secret เยอะอยู่
เยอะ
ใช่แล้วก็ยังมีอีกหลายภาคเนาะ
เยอะครับ ใช่ครับ
ก็ฝาก อันนี้ลูกสาว
อันนี้กับเจมส์
ฝากติดตาม
เร็วฝาก
นี้บ่าย 3 8 ตอนลูกอ่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากสาธุ2ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 4 December นะคะธันวาก็บ่าย 3 Netflix เท่านั้นนะคะ ก็จริงๆมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์มากที่น่าติดตามในเรื่องค่ะ ก็อยากให้รีบดูกันเพราะว่ามันน่าจะยากในการหลบ spoil รอบนี้ค่ะซีซั่น1ก็ยากแล้ว รอบนี้ยากมากเลยค่ะ ก็ รบกวนเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ดูด้วย
นี่
ให้
พี่เจมส์เจมส์
ตาม character
ฝากตาม character
หน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
ให้บอกกับคุณอยู่แล้ว
ฝากแบบตาม character อ่ะ เจมส์อ่ะ
เอาหน่อยดิโชว์ศักยภาพ
บอกว่าดี
บทเมื่อกี้บทเมื่อกี้ละ
เฮ้ย
บทเมื่อกี้
คุณเป็นนักแสดงที่เก่ง
ก็ฝากสาธุ2ไว้ด้วยนะครับผมมา ช่วยระดมทุนกันแล้วก็มาสร้างเมกะโปรเจกต์ด้วยกันผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ฝากทุกคนไปด้วยครับสาธุ2 4 ธันวาคม
สาธุ
จบเลยจบเลยพอแล้ว
เอาต่อจอเอกนะคะ
พอแล้ว พอแล้ว
สจเอก
พอแล้ว
ตัวอย่างเป็นไวรัลมากค่ะสจเอก
เลือดอยากไปเลย
ลึกเย็นที่ปากเลย
ก็ คือซีซั่น1ใช่ไหมคะเราพูดถึง how to พอซีซั่นนี้มันจะพูดถึงเรื่องระบบ แล้วก็รู้ว่าโดนันว่าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบมีดราม่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ดู ก็อยากให้ดูก่อนค่ะ แล้วไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ดูได้ทั่วโลกนะคะพรุ่งนี้บ่าย 3เป็นต้นไปค่ะ
นี่